我那个你那个还那个不破不挂的呢？你还跳到这里，乐东麦克你呢，这里呢？哇，你养个忙的来这里，
บัดนี้ไง ไปให้เราตะบุยบ่า
ตะโบกันเนาะ
เลิกไปไม่ต้องไม่ต้องโกลเนาะเราเชะตุ้มไม่โกล
แม่ เราเชื่อตัวแม่กลนะ
ลาทะ พอดูตนี้ได้ป่าโตตาเด้อ
แม่
พอดูบุดแวป่าแว โอ้ตจุดว่าจีเจเนาะ
โอ้จะเจอว่าจีเลยเจ้
เรามาได้ว่าจี
แม่
จีดมาหรอ
จีတော့မှနော်
พอดูป่าเราพูดเราแวมือว่าที่ดูชุ่ม
အခဲကောတဲ့မဖတိထီလာနော်ရ လဲနော်
ทีหรอพอดูจ่าเลยทีหรอมูดูก่อมาทีว่าหรอตอนนี้ป้าเลยงานมือเตอร์กันเนี่ย
မဲမဲမဲ မတဲ့နော်
มูดูก่อจ่าเจมูก่อเอบ้าเจน่ะ
မဲ မဲမဲ
เลยงานป่าสาวที่ป้าตกมาล่ะจอดูดูไม่เก๋จอเสียไม่เก๋เวเปิดปากกาเลยเหรอเว้ยเนี่ยท่านี่ป่ามูดูก่อที่จ่าเลยละเลยผู้เล็กเก๋ผู้เล็กมั้เนาะ
မဲမဲ မဲမဲ
ตลอดมาปีเด้อเว้ยที่เจมาตะเล็กผู้เล็กเก๋ผู้เล็กล้อมาหรอแม่โอ้โอ้หรอบ้า
มาดานาเลียน
มูก่อที่หรอ ใครเดือก็นี่บางผมว่าแบบนี้
เนาะ
มึงตามตามมั้ผมว่าแบบไปที่ว่าเราดมุนก่อมุนก็ดีไป
แม่แม่แม่ เตอาเลยแบบโดเลอร์อะไรตาตาฮะ
ทำแต่ว่าเจ๊นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาแล้วเลย บ้าอะไรมั้งเฮ้ย
ว่าที่วันนั้นมอเลยว่า
เฮ้ย
ว่าสักคือผ้าด้วยอ่ะ
อ่าปัวไปเด้อ ถ้าให้เด้อที่เราที่ตาพีลีนะปัวปัว ว่าไปเด้อที่ตาพีเฮลีปัวปัวที่บ้าบ้าเด้อจีเลยปะเราเด้อเด้อสีโกละนะเว้ย
เป็นเนี่ยโอซิโนก็เดลอ
โอเซนก็เด้อนะเรามาปืนเด้อ
เลย เรามาปุ่นในบ้านเราโคโรนา
โคโรนาเนาะ
เออโคโรนาเราเนี่ยจะกายกิลิเดยาเก จะเมื่อมอนี่สอดจิตพิตามาโอยมอเราโลเชียปุ่นมอเออไม่มาจะแม่กียาเด
แม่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 
จะแค่อะปลอดภัยด้วย
เออเอาตาละบาโยอามอเวโอลเนเดกฮะเกมา
อืมอืมอืมตอนนี้มา
ตะกอดาดว่าเดกอเยเวลาเดเอาเวกฮะเกดฮะเกกกอนเด
อืม
ว่าเลเฮาญอจานาดอดูเว มาบ้ามาปัวละบ้า
ว่า ตาบลื้อเหรอ
ตาเบลละเนาะ
ตาบลื้อเหรอ
โอ้ ว่าโดดาเกยเดชีก็เดที่นาว่าจีย
บรพัดโดเมีย
ฮะ
เลยค่ะเคเคเค
เออบ่ได้เยแค่เนาะ
เออบรจีคันนี้บรพัดโดยา
บ่พาดยเนาะ
บ้านโคโรนาโอ้ยเนี่ยอ้อมีอ้อมีแต่เลยมาจมาเย็นนอที่เด้อ
อ๋อ
เออบ้านมาเพ บ้านมาเพชรเหรอสวัสดีเนาะ
กล้าอย่างไรอืมคนละกล้าหมด เคยพอเอ๊ะเคยพอเอ๊ะไปก็ตอน อ้าวนั่นส่งกินน้ำแดง
อ๋อ อย่าเล่นน้ำเหรอครับลูก มุสเอาเลยทีเลยสเลนพล
งั้นที่ว่าที่กลัวรอจะได้
นี่ ถ้าชอบไปกลับไปที่เดวดูเดวจะพามาบ่อยๆเด้อ
แล้วก็เส้นที่ปากแกเลย
นี่สเลนเลยนี่ไปแหละยี่ที่บ่ ที่อ๋อ
เราชูเรื่องนี้อ่ะ
สิบลาสิบลายาวเลยสิบลาบ้า อีกปัญญาเตใช้เวลาสักสิบห้านาที
อ๋อนาทีอันเลย
ครับจันน่ะ
ที่ครับ ยอดจอสูงมากมากยอดสูงล้อเอ๊ะที่สับคุยมาที่สับคุยล่อมา สาวเราเรียกว่าคอนอนกันหรอคอนอนล่อมา
โอ้จะเล่นมันด้วยเลย
นักลายไปให้ดูญาชา
เฮ็ดเดือนเนี่ยชาเนาะ
ญาชา เวญาละด้าตีมั้เนาะตีให้ดูกันในมูเลย
อ๋อ
ที่น้องว่าพอ
ยากไหลแล้วเนาะ
ญากันหรอไปให้ดูชา ว่าเรือมือเลยเนี่ยว่าชาหน่อยเย่
แม่แม่
แล้วไปตีให้ดูชาหน่อยเย่
โอ้เลยจะเลยเกี่ยวเนี่ยชาเนาะ
ตีดิเนาะ ตีli เอาลูกเอาละไว้ เอาเราชิมให้เลยเหรอ ก้าวเนมู กุละเนาะ
แม่
เบขีเบ น้องก็ปวดโบบ้านก้าวเนมูเหล็กเบ้อเบ้อเบ้อเนมูว่าพอดีโพซ่าพอโดจ้าเลยเมื่อพอที่เนี่ยป้า หลอกซะละเว้ย แต่ว่าดีแต่แต่พูดที่ว่าอะไรเงี้ยเลยแต่ว่าเนี่ยป่านนี้เนาะ แต่ก็เลยหุ่นยอกดใบว่ะ เนี่ยป่านนี้ก็เราก่อนเนาะ แกงเจ้าเยอะ
โอ้ว่าเดี๋ยวจะเล่นมันได้เลยจะเลย
จะเรียกให้แวงดูไปเขาเดี๋ยวแว แวง อีซ่ามูจะเว้ย
อีตามูเจเนาะ
แต่ก้าวมาเนาะ
แม่
ก้าวมาอีซ่ามูจะลองไป บุเบ้อก้าวเดี๋ยวเราเตะตาผูกเวียมาเนาะ
แม่
ไอ้เบ้บ่ต่อบ่ อ๋อลาหญาหรอ
แม่
เขาเดี๋ยวก้าวจะเดี๋ยวเราเลยอ่ะชื่อเลยอ่ะพี่อ่ะพี่ลาหญากเราจะเคลียร์กันจริงมั้
แม่แม่
แค่แค่เบ้อบ่ได้บุเบ้อเนาะก็ว่าแค่แค่กูได้กี่มั้ลาดึงให้ดาวคิวดิ
เอ้ยจะเล็กกะละเนี่ยเลยปุ๊บปุ๊บ
เนี่ยลี่เดี๋ยวเออ อ่าจะได้ให้ได้ให้ยายป่าไปอืม
แต่แต่ดูไปเลย
อันหนอดจัดเจ็บพวกแล้วเนาะ
แต่ดูไปเลยโอ้โอ้เลย
นอจัดเจเนาะ โอ้ จะเล่นเต้นนอจัดเจพอเนาะ
จัดเจ็บพวกโลบะจะได้มิวแกดิดูสามมัวดิ
อ่ะมูแกสามัวดิ
ที่มันเราสี่ดูมาแต่บ้าอย่าบอกมั่วเปียวดูสามมัวดอกกระเทยหรอ
สามูเตยละเนาะ
ก็ดูมูไม่แก่ที่ไม่ใหญ่ดูสามมัวดูโอ้ดิเล่นบุญละ
เยกวนสัตว์อะไรมูแก มูแกนะแกสี่เมลสี่เดินสามัวดีเลยนะเด้อ
เดี๋ยวสี่เนี่ยแกทีจะได้
ฮะ
แกทีแหละ
แกที่จะละเนาะ
ที่คลอ
ที่คลอที่คลอ
แต่ว่าแค่เจ็บพอ
แม่
อ่ะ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 
ที่คลาไปเนี่ย ว่าไม่เตะว่าเราจะเรียกว่ามาที่หรอว่า
มามา
ว่าจ่าเจ็บพอน่ะก็มูชีบอ
ว่าเลยจอเลยที่สาพื้ที่เราตาลีฮะเนี่ยที่เราตาบ้านมอเลยป่ะ
ว้าแต่ดูเขายาสเลย
ว่าฉันปลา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 มา
ว้า เรามาได้นี่เบลอ่ะ
ได้ ตาเดือป่ะ
นี่เบลอ่ะสเลย
อืมละอันนี้อ่ะเจ๊เขาดู
แม่แม่
แต่ไม่เลยปลาผ่านอะไรไม่ไม่เลยถ้าชุดชาการไม่เจ๊
แม่
แต่จะจะมองตะวันเนี่ยตะวัน
ก็เดี๋ยวเวลาหากินน้อยบ้าได้ใช่ไหมมั้งมาได้ได้อย่าจอดื้อจอตีเนี่ยโอ้ฮิปุ๊บว่าแกแล้วจอก็หรอ
แม่
ที่แต่ว่าดอลลาร์ไง ดอลลาร์ก็ต้องเนี่ย
ตลาดตอบ่เนาะ
ลาต้องที่แต่ว่าเนี่ยฮิเดี๋ยวแล้วจอก็
แม่แม่
ก็บูตามเนี่ยอีเรื่องบุกไว้ล่ะ
อืมอ่ะอ่ะอ่ะอืม
ไม่ให้มันตลอดยี่เจ็บบ่ ที่แต่ว่าจอเลยแต่นี่เนี่ยจุบุล่ะไอ้นี่จุบุล่ะ ที่มูที่ก่อนละบ้า เขาเรามันก็บุกตื่นมาแล้วเว้ย
อ่ะอย่ากว่าละกูเนี่ยอย่ากว่าละอย่ากว่าละดูไทยทุเนี่ยน้องทบเนี่ยอย่า
ความก็บูเตเนาะ
นะโอ้ยโอ้ย
กดไลค์กูอย่ากดไลค์กูแชร์เลยกู
ไม่แบบนี้
อืมแต่ไม่ใหญ่บ้านเราโคโรนาเรา
ไม่แบบ
อยากกินจิมตากิ
แต่เนี่ยเดี๋ยวที่เราแต่เลยเนาะว่าอะไร เดี๋ยวที่ตาพี่เดี๋ยวที่เราแต่ว่ามอเลยว่ะ เดี๋ยวครอบเราเลยตาชูตาชาคนอ่ะไปเดี๋ยวเกลที่แล้วก็เกลเตบ่ะ
ว่าปะเต
อันนี้เดี๋ยวแพ้ออดก่อนเนาะแบบมันเนี่ยปากกาเนี่ยเนาะก้าวเนี่ยแบบมันเนี่ยปลาทับทิมเนาะเวลาเดี๋ยวอะไรจะเลยก็ข้าวเดี๋ยวลูกชิ้นเนาะลูกชิ้นเนี่ยจะหรอเวลาเนี่ยอะไรก็ก้าวเดี๋ยวอะไรถอดเนี่ยเนาะซื้อเอาถอดไปยาวเลยถอดหรอเมลูกชิ้นเดี๋ยวเนี่ยเราอยู่ออดขาหรอเนาะ
อ้อกันเนี่ยตีอ้อกันเนี่ย ตีอ้อถอยลงหรอ
เดี๋ยว อ่ะแต่เราเกินนะผู้พ่อบอกที่เราเอ้ยผู้พ่อพอจะเลยพอให้เจ๊เนาะเดี๋ยวจะเลยมา
ตัวเลยพูละตัวเลยพูเลยเหรอ
จะเลยพอมือหน่อมั้ง
เออว่าแต่นี่มีก็ได้กันตัวเลยพูเลยเหรอ
เอ้ยจะเลยพอมือหน่อไฮขวัญเข้า ขวัญเข้า
วันนี้ชุดสวยนะเนี่ยชุดชุดสวยมากเลยค่ะ สวยไหมครับ